เออน่าจริง
เอ้ยเราเน้นป่วนอะเราไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้เว้ย
จริงจริงจริง
เอาไงเอาไง
ตายตายตาย
กูนึงไอ้ตัวเอากูมัน
จานไม้นะสวย
ลุกโชนยิ่งกว่าไฟฟืนระวังจะร่วงโรยลงได้คมมีดกับไกปืนก็เขียวสวยแม่งเปรี้ยวมะนาวเขียว
พี่ซัมเมอร์
ครับว่าไง
เราต้องดีลกันก่อนนะ เราจะไม่ปิดตัวชุบกันเองนะ เราน้อย เราน้อยนะพี่
ได้เลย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 
โอเคได้ครับ
เดี๋ยวมาดูกันดูกันดูกัน
โอเค
ไม่เจอชิบหายเลยเยอะแก๊งอะไรบ้างวะเนี่ย
ซุกี้ทองสุก อินฟินิตดิเซล่าแม่คณิง
น่าจะนัวๆก็น่าจะบังคับแบบ
โอ้คอยหมันด้วยคอยหมันเข้ามาแล้ว
เขาน่าจะแบบบังคับให้แบบเข้าวงก่อนที่มันจะ
เออน่าจริง
เอ้ยเราเน้นป่วนอะเราไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้เว้ย
จริงจริงจริงเดี๋ยวเผลอๆกูชุบแก๊งอื่นขึ้นมาด้วยดูทรงละ ไอ้แก๊งที่มันจะหมดอ่ะเดี๋ยวชุบขึ้นมาให้ไปเล่นต่อ
มีดาวยั่วมาด้วย คนหนึ่งฮะ มองหน้าอย่างเดียวไม่เข้าเลยเรื่องไงนะ
คิดไปแล้วแหละ
แก๊งแรกที่เข้าไปนะครับ ถูกกระจกหรือเปล่า
ไหนอะ
มีถูกกระจกอีกหนึ่งปะ
สีขาวๆอ่ะ
เอ๊ะสีใช่เหรอ ถู
ถูกกระจกถูกกระจก
แล้วเขาถูกเขาอยู่ฝั่งไหนอะข้างล่างเหรอ
ข้างล่าง
ไม่เห็นโอ้โหไม่ถูกด้วย
ดีเซล่าลงไปก่อนนะครับตรงนี้
อืม
แดงขยับ
ได้นัวได้นัวอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวมันต้องมีแก๊งเข้าไปตัดอยู่แล้ว
โอ้เพียบ
รอดิรอแบบเยอะๆอ่ะค่อยนัวตอนหลังอ่ะคนมันอ่ะ
ไม่กลับไม่กลับล้อหมดจริงล้อหมดเราได้เอาได้หมดอ่ะ
เข้ารอตำบลเขาตีกันให้เสร็จก่อน
ฝั่งนู้นไกลๆคือแก๊งอะไรอ่ะ
ตรงไหนนะ
ต้นไม้ใหญ่ฝั่งนู้นอะ
เข้าพร้อมกันเลยเปล่า
เหมือนชุดดำอะ
รอก่อนไม่งั้นนอนนานชัวร์
เอาดิข้าวจะหมดเดี๋ยวจะตาย
เนี่ยเข้าเปล่าเข้าพร้อมกันหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวไปวิ่งบอล
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
จะตีหิ้วพอเข้าไปแล้วไปอยู่โซนไอ้นี่นะบนเนินมีคนอยู่ป่ะเนี่ย
ไม้ป๊อกกี้เราต้องมาแล้วว่ะพี่ถุง
วิ่งเล่นแล้วกันนะเอาชีวิตให้รอด
ได้ครับ
Survival เอาเป็นว่าถ้าเจอเดี๋ยวจะไม่ปิดตัวชุบแน่
ได้ครับ
เอาลุกยัง
ไปเลยตีหิ้วเข้าไปเลยครับโซนนู่นอ่ะห้าพยัคฆ์อ่ะเห็นไหม
ครับได้
ไปเคลียร์
อ่ะพี่ถุง
ไปพี่อินฟินิต
เฮ้ยสุกี้เข้าแล้วสุกี้เข้าแล้วนัวปะจาน
ไปดิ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 มา
เอาแค่บนดินพอนะเรา
เห็นเด็กแค่เกินไม่ต้องอีโมก็ได้มั้ง
เอาไง
ชวนยิ่งกว่าไฟฟืนระวังจะร่วงโรยลงได้คมมีดกับไกปืนก็เขียวสวยแม่งเปรี้ยวมะนาวเขียวจี๊ดจ๊าดนักเลงมันถึงได้มันเขี้ยวพากันเสียวซีดซาด
ฟุกหลัง ก็ปิดตัวชุบพี่ในพุ่ม
อยู่ใช่ปะชุบอยู่ใช่ปะเอาทางซ้ายก่อนปะทางซ้ายก่อนปะจาน
ได้ พี่ถุงเข้าอีกตัว ระวังนะไปเลยครับ พี่ถุงไกลมากไกลมาก
ลงก่อนพี่ลงก่อน
จานเขาจะไปชุบนี่
วิ่งลงไปชุบข้างล่างลงชุบหนึ่งข้างล่าง
ตายตายตาย
ไอ้พี่กูตาย
มา
จานพุทธ
ตังกวยดันหน่อยขวามือดันหน่อย
มาขวามาขวา
เอ๊ะปิดตอนนี้ก่อน ตาย
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
ตายปะ
มึงไหลดีฟรีมึงไหลดีฟรี
ตีไปตีไปมีคนตีไป
ตายตายตาย
มานี่มานี่ซ้ายมือเมื่อมานี่
กูจะตายข้าวดูทรงแล้วเนี่ย ข้างบนเขาลีนะเนี่ยข้างบนเขาลีนะเนี่ย เจ๊ข้างบนลี
ไม่ทัน
ข้างบนลี
มาปิดตัวชุบอ่ะมึง วันทองสุกจะเข้า
พี่ถุงไปไหนอะพี่ถุง
ต้องขวามือเขาไปปิดเขาหน่อย
มาปิดขวามือจาน
ยืนหน่อยน้อง
ยืนแล้วยืนแล้ว โอ้กูตายดีแล้วกูตายกูจะตายข้าวผมตาย
กูเนี่ยไอ้โตโต โตเอากูมันดิ
มา
จานพุทธ
ตังกวยดันหน่อยขวามือดันหน่อย ดันเลย นี่ปิดตอนนี้ก่อน ไป ไปดันไป ไปปะ
มึงไหลดีฟรีมึงไหลดีฟรีซ้าย
อยู่ไปไกลๆหนีไปไกล
นี่ซ้ายมือเมื่อมานี่เมื่อมานี่
เจอ
ข้างบนเขาลีนะเนี่ยข้างบนเขาลีนะเนี่ย
พี่หลีเพื่อนไม่ทันเพื่อนไม่ทัน แต่มาปิดตัวชุบอ่ะมึงไหล วันทองสุกจะเข้าอ่ะ
ต้องขวามือเขาไปปิดเขาหน่อย
มาปิดขวามือจาน
ยืนหน่อยน้อง
ๆพี่จริงๆแล้ว
ยืนแล้วยืนแล้ว
โอ้ยเฮีย
กูเนี่ยไอ้โตโต โตเอากูมันดิ พี่โยเข้าไหน
จานไม้นะ ดูหลอดข้าวนี่จะหมดแล้ว หลอดข้าวจะหมดไม่ใช่ ตั้งใจหม่งเลยล่ะ จานไม้นะระวังสวย
ครบหน่อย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  ครบหน่อยครบหน่อย
ผมยา
ห้าแข่งแล้วพี่
หมดแล้วหมดเวลาละหมดเวลาละ หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาแล้วครับ กลัวลีหัวลีข้าว อุ้มเขาหน่อยก็ได้ครับ
แล้วก็พี่กระทิงก็ไปทำนี้อะไรคนเดียวตรงนู้นวะพี่กระทิง
ก็บอกให้เล่นเลยผมก็เลยแบบเล่นหาตัวเล่น
เกิน
เลยไปไกลเลย
โหล
ขอบคุณครับขอบคุณทุกแกงครับขอบคุณนะครับ
ต้องให้เอาจริงใช่ไหมพูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหมต้องให้ใช้มันใช่ไหมที่จริงไม่อยากจะร้ายไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง